สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเบาๆเกี่ยวกับผู้รักษาประตูของเราที่จะได้ลงเฝ้าเสาในเกมคาราบาวคัพ นัดชิงชนะเลิศกับทางเชลซีในค่ำคืนนี้กันก่อนเลย ก่อนหน้านี้เยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราได้ออกมายืนยันด้วยตนเองว่าจะส่งควีวิน เคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ ขณะเดียวกันในงานแถลงข่าวก่อนเกมเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของคล็อปป์ก็ออกมาเน้นย้ำถึงสิ่งที่นายใหญ่ชาวเยอรมันได้พูดไปแล้วอีกครั้งหนึ่งว่าเคลเลเฮอร์จะได้เฝ้าเสาเป็นตัวจริง แม้จะมีเสียงเรียกร้องจากภายนอกที่อยากจะให้ทีมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามก็ตาม อย่างไรก็ตามล่าสุดทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันในฐานะกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาแสดงให้เห็นถึงภาวะความเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งแล้วท่ามกลางการวิพากษ์กันอย่างกว้างขวางในประเด็นดังกล่าว เมื่อเขาได้ใช้โอกาสนี้ออกมากล่าวยกย่องทางเคเลเฮอร์เป็นการพิเศษทั้งในเรื่องของฝีมือการทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูและทัศนะในการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจของคล็อปป์ดังกล่าว ผมคิดว่าคีวิน เคลเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูที่สุดยอดมากเลยนะ เฮนเดอร์สันกล่าว นอกจากนี้เขายังเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมมากด้วยและเขาก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลแม้แต่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาได้เรียนรู้จากผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดของโลกและได้ฝึกซ้อมร่วมกับเหล่านักเตะที่เก่งที่สุดของโลกอีกด้วยดังนั้นแน่นอนเลยว่าเรื่องดังกล่าวจะมีส่วนช่วยเหลือเขาได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้หากคุณสังเกตให้ดีจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีความใจเย็นอย่างมากเลยนะสิ่งนั้นคือสิ่งที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากฉะนั้นแล้วเกมในค่ำคืนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งของเจ้าตัว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์เกี่ยวกับการแข่งขันในค่ำคืนนี้กันบ้างหลังมีคนมองว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับศึกคาราบาวคัพมากเพียงพอหรือไม่อย่างไรกัน เมื่อเขานำทีมเข้าชิงรายการนี้ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลและเข้าถึงรอบตัดเชือกได้ในปีถัดมาแต่จากนั้นใน 3 จาก 4 ฤดูกาลหลังสุดนายใหญ่ชาวเยอรมันกลับพาทีมตกรอบตั้งแต่หัววัน ขณะที่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เขาก็ใช้นักเตะลงสนามสับเปลี่ยนกันมากถึง 29 คนเข้าให้แล้วจนทำให้หลายคนเชื่อว่าคล็อปไม่ได้จริงใจกับการแข่งขันมากนักแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบโต้กลับไป ผมมั่นใจเลยว่านับตั้งแต่ที่เราได้ทำงานร่วมกันมามันต้องมี1หรือ2ครั้งที่พวกคุณคิดว่าผมไม่ได้สนใจรายการคาราบาวครับผมรู้เรื่องนั้นดีเลยล่ะ คล็อปกล่าว ผมเองก็อยากให้คุณลองมาอยู่ในสถานการณ์แบบผมดูกับการมี2เกมให้ต้องตัดสินใจและพิจารณาจากข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลจากฝั่งของทีมแพทย์ พวกคุณไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วก็มาพูดกันว่าผมไม่ได้อยากจะได้แชมป์รายการนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นแต่ผมก็แค่ต้องปรับผูสถานการณ์และใช้นักเตะเท่าที่เราเหลืออยู่ หลายครั้งที่เราตกรอบแต่หัววันซึ่งปัญหาใหญ่ก็คือเราไม่เคยมีทีมที่สมบูรณ์พร้อมเสียทีนั่นหมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องดึงเด็กๆขึ้นมาช่วยและเมื่อจับสลักมาเจอกับทีมที่แข็งอีกมันก็โชคดีเลยล่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ผมไม่อยากจะคว้าแชมป์ในรายการนี้เลยมันก็แค่หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดในเรื่องอื่นๆมาประกอบกันด้วย มันทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นเสียด้วยซ้ำนะกับการที่เราได้มาที่สนามเวมบลีย์อีกครั้งมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่อยากได้แชมป์และไม่อยากมาที่สนามแห่งนี้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์คาราบาวคัพกันไปแล้วข่าวที่3ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเปิดใจทางฟาบินโญ่มิดฟิลด์คนสำคัญของเราถึงการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้กันบ้าง มาในตอนนี้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ยังคงมีลุ้นแชมป์ทั้ง4รายการไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพ FA คัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแม้กระทั่งพรีเมียร์ลีกที่พวกเขายังอยู่ในการแข่งขันทั้งหมด ทั้งนี้ตัวของฟาบินโญ่เองก็ผ่านการคว้าแชมป์รายการใหญ่ร่วมกับลิเวอร์พูลมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกแชมป์สโมสรโลกและยูฟ่าซุปเปอร์คัพ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศและเขาก็มองว่าเกมในค่ำคืนนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการปลดล็อกแชมป์ดังกล่าวก่อนจะไปคิดถึงการคว้า4แชมป์ในลำดับต่อไป เอาจริงๆเลยนะในตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดเรื่องการคว้า4แชมป์อย่างที่สื่อหรือกูรูบางท่านพยายามจะชงขึ้นมาให้กับทีมของเราแม้สถานการณ์จะเป็นเช่นนั้นก็ตาม ฟาบินโญ่กล่าว เมื่อคุณต้องลงสนามติดๆกัน 2 หรือ 3 เกมต่อสัปดาห์แบบนี้ คุณจำเป็นจะต้องเตรียมทีมไปทีละเกม เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายของเรากลับมา ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะ ในวันอาทิตย์นี้เราจะมีโอกาสคว้าแชมป์แรกของปี และมันก็จะเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆ หากเราสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ เพราะมันจะเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศครั้งแรกของผมกับลิเวอร์พูล หลังจากนั้นเรายังคงมีเวลามากพอที่จะไปพูดถึงเกมอื่นๆ หรือแชมป์รายการอื่น ในตอนนี้เราต้องมาคิดถึงเกมที่อยู่ตรงหน้ากันก่อนดีกว่า จนถึงเวลานี้การดูไปทีละเกมของเรายังคงได้ผลดีอยู่นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาเบรกอารมณ์กันสักเล็กน้อย และปรับโหมดมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่มีข่าวเรื่องการจะย้ายออกจากทีมของเราไปกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือโจโกเมสปะกหลังเลือดผู้ดีนั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาเปรยเลยว่าหวั่นใจกับสถานการณ์ของเขาที่อาจจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษ เมื่อเจ้าตัวตกอันดับตัวเลือกภายในทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ตามหลังคู่ปะกหลังตัวจริงอย่างเวอร์กิลฟานไดและโจเอลมาติฟขณะที่การย้ายเข้ามาของอิบราฮิมาโคนาเต้ก็ยิ่งจำกัดโอกาสการลงสนามของเขาด้วย ในตอนนี้โกเมสเหลือสัญญากับทางลิเวอร์พูลถึงปี 2024 และตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่าซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทีมทอล์กก็ได้ระบุว่าค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาล ล่าสุดทางแพตตี้เคนนี่นักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาสนับสนุนทางโกเมสให้ย้ายทีมเพื่อโอกาสการลงสนามที่มากขึ้นและชี้เลยว่านั่นจะส่งผลดีกับลิเวอร์พูลเองที่ก็จะได้เงินก้อนโตกลับมาเพื่อนำไปใช้ลงทุนกับนักเตะใหม่ มันเป็นสถานการณ์ที่ยากสำหรับลิเวอร์พูลเพราะเขาเองยังเป็นนักเตะหนุ่มอยู่เลยเคนนี่กล่าว อย่างไรก็ตามเขากลับได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแค่ 12 เกมเท่านั้นในช่วง 2 ฤดูกาลหลัง มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วกับการเก็บเขาเอาไว้และให้เขาเป็นตัวคอย backup ที่สนับสนุนทีมแต่คำถามใหญ่เลยก็คือเจ้าตัวจะไม่อยากย้ายออกไปและลงเล่นฟุตบอลให้มากขึ้นหรอ สโมสรเองสามารถที่จะได้เงินในตัวเลขที่ดีเลยนะสำหรับการขายเขาออกไปและในมุมมองของนักเตะเองก็คงจะอยากย้ายเพื่อโอกาสการลงสนามหากเขาต้องการติดทีมชาติอังกฤษเขาก็ต้องได้ลงเล่นและลิเวอร์พูลก็ควรที่จะปล่อยตัวเขาไปจากนั้นพวกเขาจะได้เงินก้อนโตกลับมาและนำไปใช้ลงทุนต่อในการซื้อนักเตะใหม่ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีกันต่อ แต่เป็นในมุมมองของกุนซือฝั่งตรงข้ามอย่างโธมัส ทูเคิลกันบ้าง เมื่อสิงห์บลูกำลังถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง หลังเกิดเหตุการณ์สงครามที่ประเทศรัสเซียบุกยูเครน และโรมันอับราโมวิช เจ้าของสโมสรเชลซี ก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวลาดิเมียร์ปูติน ผู้ที่เป็นคนเริ่มต้นสงครามในครั้งนี้ นั่นทำให้มีการเรียกร้องในการคว่ำบาตรประเทศรัสเซีย และลามมาถึงอับราโมวิชด้วย จนเขาได้ประกาศให้ตัวแทนเข้ามาดูแลสโมสรเชลซีแทน โดยยังคงความเป็นเจ้าของสโมสรอยู่เหมือนเดิม ล่าสุดทูเคิลก็ได้ออกมาประกาศลั่นเลยว่า หากความปราชัยในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพของเชลซี จะช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ที่ยูเครนได้ เขาก็ยินดี มันชัดเจนเลยว่าเกมนี้อาจจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจไป นั่นเป็นเพราะว่าสงครามอยู่ไกลมาก และมันก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน บางทีมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกสำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้นะ ทูเคิลกล่าว ยกตัวอย่างเช่น เราจะสู้ได้อย่างเต็มที่ไหม เราจะฉลองได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า มันจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึก เพราะสถานการณ์ยังใหม่และสดมาก ผมรู้ว่าคุณหมายความว่าอย่างไร และบางครั้งเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้เมื่อการตัดสินใจไม่เข้าทางคุณ หรือคุณรู้สึกได้ว่าได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เราก็จะใช้มันเป็นกลไกในการปกป้องตัวเอง ทีมและสตาฟโค้ชทั้งหมดจากความไม่ยุติธรรมเหล่านั้น แต่ว่าหนนี้เรื่องราวมันใหญ่เกินไป ผมเข้าใจได้เลย แต่หากคุณมาคิดอีกครั้ง มันจะช่วยสถานการณ์เรื่องสงครามได้อย่างไร หากเราพ่ายแพ้ในเกมฟุตบอลนัดนี้ เรื่องนี้คงไม่ได้สำคัญมากพอที่จะส่งผลแบบนั้น และโชคไม่ดีที่มันคงจะไม่ได้ช่วยอะไร อย่างไรก็ตามหากมันสามารถช่วยได้ ผมก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะพ่ายแพ้ในเกมนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เราแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ